เปลี่ยนบ้างก็ได้ไม่เป็นอย่างนี้ไม่เป็นอย่ช่นี้ตุ้งโอ้โหนิ่มคะสวัสดีบ้อนลูกหูทุกคนนะคะก็วันนี้จะขอมาแฮปปี้อะไรอ่ะ